ัสดีครับผมเจอกับผู้ใช้ชาวนาเดิมครับวันนี้สูบน้ำออกจากนาเข้าบนกระถ่ายการตั้งสูู่ครับน้ำท่วมครับพป่นองเดัวันนั้นเนี่ยผมเยอะมากครับประมาณเนี่ยรลยครบนาครับที่เสาเนี่ยท่วมถึงประมาณเนี้มิดยดอดเข่าครับลก็ยุบไปแล้วสูบน้ำช่วยครับ หมวันนี้มาทำวันนี้กินครับข้าวองมันหอมไก่ครับนี่ครับหอมไก่บ้านนี่ไก่บ้านขอ,องมันมาแล้วนี่พริกครับพริกกระเทียมหอมแดงกว่ง,งตุ้งครับมีผักกว่งตุ้งกับมะเขือครับ มือหมอโคกวาาัวมาเราก็จะมีปลาครับน้ำปลาแล้วก็รถดีตรงนี้รถก็นาจะมดดกับกินใ้ผมดูเนาะสนามป่าแค่นั้นเองครับเอาเไปง่ายๆนะครับรนะครับกาแฟไม่ได้ใช่ใช่วะเดี๋ยวอ้นี่ไก่ไปลวครับ นะครับผมลวนไก่ก่อนดับเลีย้ไก่มันทุกๆก่ันครับนี่ครับลวนไปเรื่อยครับเจอเวลาลวนแป๊บนึงครับนะครับไก่ผมเริ่มทุกแล้วนี่ครับลวนไก่ทุกแล้ว ผมง่ายๆนะครับผมชุดไม่มีลืมลูกทีเลยลวย่าหยอบมาลืมรับใส่พริกครับครับผิโขกไปครับใส่ไปเลย ใส่พักก็เลยลกับตัวนี้แค่สองพักนี่แนะหะกดบ้าน ปลากนะครับปลาผมปลาทุงครับคือมาแต่นั้นน่ะเาน้ําอ่ะอุ้ยตัวลงตามมาอื้อเริมหอมๆคํานัวครับตัดไม่ได้ครับต้าอมรถดีจักหน่อยมีรถดีครับแต่ไม่มีหอมครับ ขอ้นนิดนึ่งโอเคครับคนให้เข้ากันครับคนไม่ได้ครับคนให้มันะลามันต้องปูมันเะเข้าไปในน้ำมันแห้งเลยครับแล้วพอเอาน้ำเยอะไปอีกทีน,นึงมันถึงจะนัวครับโอเคครับ ลควรอีกแป๊บหนึ่งครับนะครับน้ำแหงครับเดีมาเสือไปก่อนเดี๋ยวลูกยากครับเสือลูกใหญ่นะแต่ว่าอ่อนปวดหนาวเราจะยยนน้ำไปตั้งนิดหนึ่งครับ แล้วเราก็กองตุ้งมาใส่น้ำพอจุๆครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราเดือดอีกรอบหนึ่งพอมเมืเอ่อสุกก็เดี๋ยวเอาเอาน้ำใส่ครับฟองตุง้งครับครับผมเดือดบุบๆๆๆเลยครับนี่ฟองตุ้งใส่เรียบ ดีค,ครับหงอหน้อยพอดะเราฝาปิดไว้เราก็ทำยุบตั้งหน้อยคคนครับเราคอยคนครับเดี๋ยวเราก็ไปกินกันครับมาครับผมเดรียมบุดรี่ครับซุกเลยครับนี่ครับของไก่เดี๋ยวกินกันนะครับผม ครับผมเรียบร้อยแล้วครับเป็หมูตักลาดไปแลยวหมูตักลาดใส่ทำไปเลยครับยัางแม็กกินมาแล้วครับนอนนะครับนี่ครับอ่อมไก่ในเจียวน้ำพริกโอเคครับผมไปลุยครับว้าดับยาอะไรพี่น้องเอ้ย

Muchas gracias เราตกหลเที่ถูเดเร็วสุปีกนี้นเะาปังสุกน,นะน้ำเข,าขออนะ่าหนะนัาปีสุกน้ำอ,อนะ้ำผวมเข่าไว้ปักคับน้องนี่ก็เริ่มจะยุบก็เลยถูดเรยต้องหวครับเพราะว่าหว่านมาออนะัออน่วมจรองเข้ารับ ผมตกแรงผมก็อยู่หนากระังแม็กครับจุ่มรถมอเตอร์ไซค์ออกมอเตอร์ไซค์พังไว้หนึ่งคันครับจุ่มน้ำมองอไปทันครับน้มามาแรง้ยงอื่น Các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn tầm lên mà không Để nó kìa. Ở đây giảm chuẩn nó thải nó nè Tâm. để kim cúc mà bắp được bảy cò máy này Hãy cho kênh Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

นี่าไปพักเยอะแล้วก็เหมือนมันดุผหายไปหมด

การเอื้อมีเยอะแบบดีโลเทดูสองสามพันเลยนะใช่รถนีนน่เก่งอย่างี้คือครับผมกลัาครับเป็นบมาหรอกฝากกดไลครกดแชรบกดเป็นกำลังใจน้จาจชาวนาแ้วนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับผม กินได้ครับผมสวัสดีครับผมครับหน้าครับครับหน้าคะลูกซอสตอรุกทุกกี่มั้ยฮะซอสบีนะครับไปแล้วครับ